วโสอิสริยังโลเกอำนาจเป็นใหญ่ในโลก อำนาจนั้นเป็นใหญ่ที่ในโลก สร้างทุกโศกเหลือตามหาศาล ที่สร้างสุขก็มากยากประมาณ สองสถานเห็นอยู่เป็นคู่กัน คือคนพาลก่อภัยใช้อำนาจ โลกจะขาดความสุขทุกมหันต์บัณฑิตใช้อำนาจฉลาดครัน โลกสุขสันต์ทั่วร่านิราภัย สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผม กันแล้วนะครับผมกับเด็กวานซืนนะครับ เด็กที่มีใจรักในพระเครื่องเครื่องรางของที่มีพุทธคุณนะครับผม ปีนี้กับผมจะพามาชมเหรียญของหลวงปู่เกาะนะครับ วัดหินโคนดงนะครับขออนุญาตนะครับผมนะครับ หลวงปู่เกาะยโสธโรนะครับ วัดหินโคนดงนะครับอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม หลวงปู่เกาะยโสธโรนะครับ เป็นพระอริสงฆ์แห่งแดนอีสานใต้นะครับ พระผู้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของกลุ่มปฏิวัตินะครับ ในช่วงเหตุการณ์เดือนตุลานะครับ มีนักศึกษาประชาชนตำรวจทหารต่างเคารพเลื่อมใสศรัทธาหลวงปู่เป็นอย่างมากนะครับ อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่หลวงปู่แสดงให้เห็นนะครับ ผม ในหลายเหตุการณ์ที่หลวงปู่ได้ ช่วยเหลือนักสู้อีสานใต้นะครับ ในสถานการณ์ที่บ้านเมืองไม่สงบนะครับเกิดการสู้รบกันนะครับ ระหว่างรัฐบาลและประชาชนนะครับ ผม เรามีหลวงปู่นะครับ ผมก็มีพระป่าองค์หนึ่งนะครับ ที่เข้าไปนะครับ ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ ผมให้ครับ มันเหมือนจะเป็นกลุ่มคอมมิวนิสต์อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ตั้งขึ้นมาช่วงนั้นนะครับผมนะครับผม สำหรับหลวงปู่เกาะนะครับ ว่ากันว่านะครับ ท่านเป็นนะครับ เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สอนนะครับ วัดเฉิงฉางนะครับ ผมซึ่ง ท่านท่าน เป็น หลวงปู่เกาะนี่มีสิทธิ์เป็นมีศักดิ์เป็นหลานท่านนะครับผมนะครับและได้เรียนวิชาจากหลวงปู่สอน และท่านก็ได้เรียนวิชาจากหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะครับ ผมแล้วก็เป็นสหธรรมิกกันนะครับกับหลวงปู่สุขวัดโพไซทองไปหากันเกือบทุกอาทิตย์นะครับ ผม ก็สนิทสนมกันนะครับผม ไม่ต้องพูดถึงครับระดับหลวงปู่สุขวัดโพไซทองก็ไม่ธรรมดานะครับ ผมลูกศิษย์ท่านก็คงเหมือนกันนะครับ ผม นะครับสำหรับ นะครับหลวงปู่เกาะนะครับ ท่านได้มรณภาพลงเมื่อพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ เหลือไว้แต่คุณงามความดีนะครับ และความศักดิ์สิทธิ์ที่ให้อนุชนรุ่นหลังได้กล่าวถึงและระลึกถึงนะครับผมนะครับ ดูเหรียญท่านกันนะครับพี่ขออนุญาตนะครับ ทุกท่านนั้นเป็นองค์นะครับเหรียญเสมา นะครับ เหนียวนะครับ อย่างนี้นะครับคงกระพันนะครับ ชื่อ นี่นะครับ ท่านแบบนี้นะครับ เสมาท่านเต็มองค์นะครับด้านใต้เขียนว่า หลวงปู่เกาะวัด หินโคนดงนะครับ ลำดับได้สวยเลยนะครับ มองแบบนี้นะครับยันฟึบฟับ สวยๆนะครับพื้นผิวสวยงามมาก ใต้ยันนะครับเขียนว่าหกมีนาสามเก้าเหรียญนี้ไม่ทันท่านนะครับผมดูรอยต่อยันได้สวยนะครับผม อำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์นะครับงานปลูกพัทธสีมาวัดโคกลอยนะครับผม ปี สามเก้านะครับ ขอบข้างแบบนี้นะครับพี่ๆ หลวงปู่เกาะ วัดหินโคนดงนะครับ ครับผมนี่นะครับ สวยๆนะครับขอบข้างแบบนี้นะครับ สามเก้านะครับผม นี่นะครับรูปท่าน มีชัดมีชีวิตนะครับดวงตานะครับ นะครับผมโอเคนะครับพี่ๆครับผม อย่าลืมติดตามด้วยครับว่า อี พี หน้านะครับเด็กวาซีจะพาไปชมเกจิท่านไหนนะครับผมครับสำหรับ อี พี นี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่ๆนะครับ